สลักด้านล่างฐานว่าหลวงพ่อเกษมเขมโก ด้านข้างองค์พระ นี่ครับผม แก้วสารพัดนึกขอให้ท่านสำเร็จปรารถนา เป็นกำลังใจให้กับช่องเรา ช่อง 1Y1 Channel อย่าลืมกด ติดตามกด Subscribe แล้วกดสั่นกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนๆลุงป้านะ RFC ชาว 1Y1 Channel นะครับผมวันนี้ก็ เป็นวันหยุดยาวอีกหนึ่งวันที่พอมีเวลาจะมาพูดคุยกับเพื่อนๆนะครับผมวันนี้ก็เลยหยิบ พระเครื่องของตัวเองนะครับมีอยู่2องค์ เป็นพระของหลวงพ่อเกษมเขมโก นะครับผมเป็นสุดยอดพระเกจิแห่งจังหวัดลำปางเลย นะครับเล่าย้อนความกันว่าผมเนี่ย เรียนจบวิทยาลัยครูที่จังหวัดลำปางมาก็เลยพอมีพระท่านเนี่ย เก็บอยู่บ้างนะครับผม อันนี้ก็ได้จากลำปางมานะครับผมเป็น เขาเรียกว่าพระผงข้าวก้นบาตรนะครับผมหลวงพ่อเกษมเขมโก รุ่นวันเพ็ญ เดือน12นะครับเป็นพระแท้มั่นใจว่าแท้และก็ทันหลวงพ่อด้วย นะครับผม จัดขึ้นในงานฉลองรูปเหมือนยืนสูง12เมตรของหลวงพ่อเกษมนะครับผมที่สุสาน ไตรลักษณ์จังหวัดลำปางนะครับผม เป็นพระผงออกปีพ.ศ. 2536 ประวัติการสร้าง ของรุ่นนี้เขาบอกว่าเป็นพระที่ ได้เข้าพิธีอธิษฐานจิตปลุกเสกโดยหลวงพ่อเกษมณสุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปางนะครับผมใน วันเพ็ญเดือน12ซึ่งเป็นวัน คล้ายวันเกิดของท่าน นะครับผมครั้งแรกนี่คือ28พฤศจิกายนพ.ศ. 2536 เวลา 15:30 น.และเมื่อท่านมีอายุครบ82ปี ซึ่งปีนั้นก็เป็นปีที่ตรงกับวันเพ็ญเดือน12พอดี ทางโบราณเนี่ยเขาจะถือกันว่า วันเพ็ญเดือน12เป็นวันมหามงคล ที่สามารถทำพิธีทางไสยเวทแล้วเข้มขลังที่สุด การปลุกเสกวัตถุมงคลให้เข้มขลังทรงพุทธานุภาพ อุดมด้วยโชคลาภ เมตตามหานิยม แขวคาดสารพัดนึกทุกอย่าง และแน่นอนครับผมสิ่งสำคัญคือด้านหลังขององค์พระจะมีคำอวยพรลายมือ หลวงพ่อเกษมเขียนไว้ด้วยว่า ขอให้ท่านโชคดีเฮงตลอดกาล เป็นพระเครื่องที่เสริมสิริมงคลจากพระอรหันต์ อย่างแท้จริงเลยก็ว่าได้ ซึ่งกับผมเองเนี่ยก็มีอยู่2องค์ นะครับผมเป็น ให้ดูกันก่อนแล้วกันเนาะ อันนี้พระเก็บนะครับ นี่นะครับผมแท้แน่นอนชัวร์ นี่นะครับผม เห็นไหมฮะ พระแท้นะครับเป็นซุ้มระฆังนะครับผม หลวงพ่อเกษมเขมโก รู้ได้ไงว่าแท้ ให้ดูก็ได้ ปกติจะให้ดูเพราะว่า นานๆจะมีพระที่เหมือนกัน2องค์มา ถ้าผงเนี่ยหยิบนานๆไม่ได้กลัวแตก เห็นไหมครับผม ด้านหน้าจะเป็นรูปหลวงพ่อนะครับผม อุ้มบาตรอยู่ ภายใต้ซุ้มระฆังนะครับ สลักด้านล่างฐานว่าหลวงพ่อเกษมเขมโก ด้านข้างองค์พระ นี่ครับผม แก้วสารพัดนึกขอให้ท่านสำเร็จปรารถนา ด้วยประการทั้งปวงเนี่ยหลวงพ่อเกษมเห็นไหมครับผม เป็นพระที่ดีนะครับผมด้านหลังยังมีคำอวยพรของหลวงพ่ออีกตัวติดด้วยเห็นไหมฮะ หลวงพ่อเกษมสร้างพระนี่เน้นด้านของ พุทธคุณล้นหลามจริงๆนะครับผมเป็นพระผงข้าวก้นบาตรนะฮะ ขนาดเท่ากันเป๊ะนะครับทั้งสององค์ ฐานนะฮะ พระแท้พุทธคุณดีนะครับผม หยิบมาให้ชมกันเฉยๆนี่แหละ เห็นไหมฮะสวยๆนะครับผม ตอนนี้เช่าหากันได้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจราคากลางผมก็ไม่แน่ใจเพราะผมไม่ได้สืบเสาะมานานแล้วนะครับเพราะว่าผมก็เหลือแค่2องค์นะครับ ที่สำคัญคือตรงบ่าจะมีโค้ดอยู่ เห็นไหมครับ เนี่ยฮะ เหมือนกันนะครับ โค้ดนะครับตรงนี้ เห็นนะครับเนี่ย เห็นไหมเนี่ย เหมือนกันนะครับ นี่นะฮะ นี่เห็นไหมฮะ ปี36นะครับ มั่นใจว่า2องค์นี้แท้ทันหลวงพ่อแน่นอนนะครับ สวยๆเลยครับพระผงข้าวก้นบาตรนะครับผม ปลุกเสกณวันเพ็ญเดือน12ครับวันลอยกระทง อันนี้เป็นด้านหน้าด้านหลัง ให้ชมกันนะครับ เขียนคำว่าแก้วสารพัดนึกนะครับผม พระดีนะเนี่ย ก็ตอนนี้ก็ราคาหลวงพ่อก็ไปไกลนะครับผมก็ยัง ถามว่าปล่อยไหมยังไม่ปล่อยนะครับเก็บไว้ก่อนแต่ถ้าเกิดใครสนใจ ไม่ให้ราคาให้ดีอาจจะปล่อยนะช่วงนี้ก็ อยู่กับผมมานานนะครับสมบัติผัดกันชมกันไปนะครับผมนี้ก็หยิบองค์นี้มา ให้ทุกท่านได้ชมกันก็ ชมกันเป็น เขาเรียกว่าอะไรความบันเทิงแล้วกันนะผมสวยงามสาระเรื่องนี้ก็พอมีบ้างหาได้ก็จะพูดคุยกันไปนะครับผม เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆที่มาแบ่งให้กับเพื่อนๆ FC ทุกท่านได้ชมกันนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม รับชมแล้วก็รับฟังช่องของเรานะครับผมชอบคลิปนี้อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ ช่อง 1Y1 ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ